อ่ะเดินกล้องเลยนะครับระยะเจ็ดหมื่นเจ็ด เจ็ดหมื่นแปดช่างอังพี่ปูสวัสดีครับ
ครับ ครับดีครับ
อ่ะช่างอังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรนะให้ดมกลิ่นก่อน มันมีกลิ่นอะไรไหมอันนี้ใช้ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ
เอาไม่ใช่ห้าสามสิบเหรอครับ
ยางเปลี่ยนไปอีกรอบแล้ว ตอนนั้นไปทำอีกที่หนึ่งเพราะว่าไปเปลี่ยนสายพานเราลิ้น
อ๋อ
ดูว่าน้ำมันเครื่องหายหรือเปล่ารอมันลงก่อนไหม ดำไหม ระยะ เจ็ดพัน เป๊ะ
ก็เข้มอยู่ครับ
คราวนี้ เราจะใช้เบอร์อะไรดี
ก็ยังยืนยันห้าสามสิบ
จางบอกห้าสามสิบเพราะว่าคันนี้ความร้อนสูง
ครับ ใช่เพราะว่าใช้งานในเมืองเป็นหลัก
อืม
คนขับเท้าหนัก
อืม รถลูกสาว น้ำมันขาดไหมเพิ่งจอดวัดได้แล้วเหรอ
ก็ปัดไปเรื่อยๆแล้วก็
<laughs> ครับผม
ลองดูเริ่มขึ้นมาหน่อย
อ่าพี่ปูช่างอ่างรังวัดได้ข่าวซื้อมาใหม่แล้วโหป้ายแดงเลยนะเนี่ยอะ จัดคันนี้มาใช้งาน ฟอร์ดเขาเรียกอะไรฟอร์ดแปดช่องใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดคันนี้ร้อยสิบหกแรงม้านี่
สิบสองวาล์วเทอร์โบ
อ่ารุ่น
ตัวตัวแรกกันแหละครับ
รุ่นแรกตัวแรกเลยนะโอ้โหงี้ก็ เกียร์ธรรมดาโฟวินเอามาแล้วทำอะไรบ้างพี่ปูคันนี้
ก็เอามาก็ทำเรื่อง เปลี่ยนข้างในทั้งหมดนะก็คือทำยกตัวอย่างก็ปั๊มปั๊มคลัตช์บนปั๊มคลัตช์ล่างกองโซล่านะ
ข้างในยกตัวอย่างยกตัวอย่าง อ่า อ่า
บงเบรกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับช่วงล่างลบใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงโช้คอัพนะครับ
อ่า อ่า
ปั๊มนงปั๊มน้ำสายพงสายพานราวลิ้นลูกลงลูกลอก
ครับ
ครับก็ก็โละหมดเลย
ของเหลว
ของเหลวก็โละหมดเรียบร้อยละ
อ่า
ครับ น้ำมงน้ำมันทุกอย่างเฟืองท้าย
อย่าง
transfer เกียร์เฟืองหน้า
อย่างนี้เราเรียกว่า step คนที่ซื้อรถมือสองมาแบบพี่ปูอย่างเงี้ยสามารถที่ทำอย่างนี้ได้
ได้ครับ
อายุมันได้แล้วนะยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบก่อน
ครับ ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปี
ครับ
นะครับผมมาแล้วคันนั้นไม่ขายเหรอ <laughs> city พันห้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้คือ
ครับ
step ถ้าใครอยากได้ รถมือสองมาใช้งานก็ควรจะทำแบบนี้
ครับ
นะครับผมอ่ะอันนี้ผมเอาไอ้เจ้า city มาเปลี่ยนถ่ายครับ ให้ช่างอางกำลังวิเคราะห์อยู่น้ำมันเครื่อง กลิ่นมงกลิ่นไหม้มีไหม
ไม่มีกลิ่นไหม้มีแต่กลิ่นเบนซินครับ
กลิ่นเบนซินหมายความว่า
เออ
เบนซินมันลงไป
ใช่ครับ
อืม
อาจจะแบบว่า
มันจะต้องไม่มีเลยเหรอ
มีครับ มันต้องมีนิดก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคน
มันมีมานานแล้วนะไอ้กลิ่นเบนซินเนี่ยตั้งแต่
ใช่ครับ
แรกๆเนี่ยกลิ่นเบนซินลงผสมน้ำมันเครื่องเนี่ย
ใช่ครับ
มัน
เป็นเรื่องปกติครับดีเซลก็เหมือนกันดีเซลก็
เหรอ อ่ามี
มันก็เล็ดลอดอยู่แล้วครับครับแต่ว่าเล็ดลอดเยอะน้อย
เหรอ
ก็
อืม
อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างน้ำมันเครื่องเอ้ยสูบแหวน
ครับ อืม
ครับ
ก็สเปคเขาให้ใช้ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ
สเปคเขาแนะนำว่า
นำแนะนำ
นะครับ
อ่า
ว่าให้ใช้ศูนย์ยี่สิบครับแต่ผู้ใช้สามารถปรับ
ครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งผมใช้
ไม่เหมาะ
ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ น้ำมันเครื่องเกิน
อันนี้ขาดอันนี้ขาดครับ
อันนี้ขาดใช่ไหม
ครับ
อ่า นี่ขาด อ่ะ โอเค กลับมาใช้ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ
ครับเนี่ยแล้วก็
Liquid Moly
น้ำมันก็ดำเหมือนกันครับ
เดี๋ยวก่อนอื่น flushing ก่อน รถลูกสาวครับ เจ็ดหมื่นเจ็ด เจ็ดหมื่นแปด ระยะใช้งาน เจ็ดหมื่นแปด อ่า ตอนนี้ช่างอ่างก็จะจัดการ flushing ใส่ยัง
น้ำใส่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ใส่แล้วเหรอ โอ้โห ใส่ ใส่ก็ยังไม่บอกเลยเนี่ย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย อะไร เขาใส่ละ ทุกรอบของการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ผมก็จะใส่น้ำยา flushing นะครับ เพื่อล้าง ยิ่ง city turbo เนี่ยนะครับ ต้อง flush เลยนะครับ เพราะว่ามีเรื่องเศษสายพงสายพาน แล้วก็ ตะข่ายอะไรต่างๆ ที่มันไปอุดตันพวกรูเทอร์บงเทอร์โบ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราต้องใช้ สิบ นาทีครับ อ่า พี่ปู city งวดนี้ผมใส่เซราเทคด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็
เบอร์นี้ฮะบอกก่อน มันจะได้ทนร้อนเน้นเยอะหน่อย
อ่า ผมดูคลิป Liquid Moly เบนซินดีเซล อันนี้มันใช้ได้ทั้งคู่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ได้ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล
ทั้งเบนซินเลย ใช่ครับ
มันมีแยกไหมว่าผิดผิดสเปค
มันมันเดี๋ยวนี้ฮะไม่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 ค่อยจะแยกแล้วเพราะน้ำมันเนี่ยทำมาค่อนข้างที่ว่าจะรวมทั้งเบนซินและดีเซล
ครับผม
ด้วยคุณสมบัติหลายๆอย่างนะเรื่องขมงเขม่าเรื่องจุดเดือด
อืม
flash point ของมันต่างๆครับ
ครับผม อ่ะ งวดนี้ City Turbo บกใช้ตัวนี้นะครับ จากของเดิมใช้ตัวนี้
ครับ
นะครับ มาใช้ตัวนี้ นะครับ เบอร์ที่แตกต่างไปคือเบอร์ สามสิบ
สามสิบครับ
เพราะอะไรถึงแนะนำตัวนี้ครับ
คือคือเนื่องจาก city เนี่ยมันมันร้อน
ความร้อน อืม
ครับเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะมีเทอร์โบแล้วก็ร้อนมาก
ครับใช่
ครับความร้อนแล้วก็เรื่องวาล์วนงวาล์วน้ำในการที่ว่าเขาปล่อยมาจากโรงงาน
อืม
จุดกำหนดของเขา
ครับผม
ครับ
แล้วมันมีอีกตัวหนึ่ง ห้า กับศูนย์
ครับ
ศูนย์นี่คือพุ่งเร็ว ขึ้นเร็ว
ใช่ครับขึ้นเร็ว
อ่า อย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
มันจะ
ศูนย์
มันถามว่ามันมันดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแต่ห้านี่ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่
อืม
นะก็ถือว่าขึ้นเร็ว
ครับอืม
ครับถ้าเทียบกับความหนืดความใสของมันเนี่ยให้เราเปรียบเหมือนโซล่ากับเบนซินนะ
อืม
ความหนืดอย่างนี้ด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันจะมองไม่เห็นพวกนี้มันต้องมีหน่วยวัด
อืม
ค่าของการวัด
ครับ
ครับ
อ่ะ โอเค อีกอันหนึ่งที่ใช้รถทุกคันที่บ้านผมใช้เลย ตัวนี้เซราเทค ตัวนี้คืออะไรครับ
ครับ ตัวนี้คือสารเคลือบเป็นเป็นฮะเคลือบเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าลดการสึกหรอนะฮะการสึกหรอที่ว่าในกรณีที่ว่าจอดแล้วน้ำมันเครื่องลงพอสตาร์ทปุ๊บบางคันน้ำมันเครื่องยังไม่ขึ้น
เป็นเซรามิก อืม ครับ อืม
เนื่องจากอาจจะเป็นรุ่นเก่าที่ว่าใช้ เฟืองค่อยๆยิงขึ้นไปหรือใช้ปั๊มค่อยๆดูดน้ำมันขึ้นไป
อืม พูดงี้อันนี้ไปเคลือบเรียบร้อยละ
ใช่ครับมันจะเคลือบอยู่
ลดการเสียดสี
ครับ
ตั้งแต่ช่วงสตาร์ทนะครับผม
ลดแรงเสียดทานใช่ครับ
อ่ะ
อ่าจะเป็นอย่างนี้
อ่ะ เหมือนเดิมครับ มาจัดการที่ ดับเบิลยู พี Oil Plus นะครับ ศูนย์เปลี่ยนถ่าย เลือดด้วยไม่ใช่ ของเหลวครับ ของบ้านบกนี่ที่นี่เลยนะครับ ดับเบิลยู พี Oil Plus จังหวัดเชียงใหม่ อ่า เราก็จัดการนะครับ อ่าเปลี่ยนของเหลวสีดำออกมาครับ
พอมาอยู่ด้านข้างครับ มันจะสูงยี่สิบนี่มันเป็นเหมือนน้ำมันจะพุ่งแรงมันจะกระชอก
อ่ะ อ่า พุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ จะมีพุ่งอะไรเกินกว่าของเราวะ <laughs> จูดอื้อหือนี่
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเท่าไหร่
พวกคราบตะกันคราบอะไรต่างๆก็จะผสมมากับน้ำยา flushing นะครับน้ำยา flushing ของ Liqui Moly นี่คุยไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า มันไม่ทำลายความหนืด รายการสยามกูรูเขาก็ทำไว้ว่ามันไม่ทำลายความหนืดนะเราก็เชื่อถือ นะครับ เพราะฉะนั้นของเหลวนี่พูดตรงๆเลยนะครับเราต้องดูแลให้ถึงถึง พี่ปู มีคำถาม น้ำมัน Liqui Moly เนี่ยหนึ่งหมื่นโลเปลี่ยนในเมืองนอกเนี่ยสองหมื่นโลเปลี่ยนอากาศหนาวๆบ้านเรานี้เต็มที่หมื่นห้า
ครับ ครับ
นะครับหมื่นห้าบางคนก็ลดมาหมื่นหนึ่งแต่ทำไม Honda City เขาให้ เจ็ดพัน โลเปลี่ยน
มันคือ
ทำไมเขาไม่บอกว่าหมื่นโล
คือเงื่อนไขของเขาเนี่ยคือเขาอาจจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเกี่ยวกับเรื่องความร้อนของเครื่องยนต์นะอันนี้คือผมคิดเองนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ครับ บวกกับที่ว่าสายพานก็จุ่มน้ำมัน
อ่า
คุณภาพของน้ำมันที่เขาเลือกใช้
ก็คือของศูนย์น่ะอ่ะ
อ่าของศูนย์เนี่ย ในการที่ว่าเขาผลิตใส่ทุกคันเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะว่ามันมีอะไรเขาก็เลยต้อง
อ่า
save ตรงนี้ไว้
น้ำมันในท้องตลาดมีทั้งเกรด ห้าพัน โลเกรด เจ็ดพันโลเกรด
ใช่ครับ
หมื่นโล
ครับ
นะครับอย่างของศูนย์เนี่ยบอกว่าประมาณ เจ็ดพัน โลเปลี่ยนถ่ายละ
ครับ
ผมใช้ Liqui Moly เกรดหมื่นโล
ครับ
หรือ หมื่นห้าพัน ผมไม่เปลี่ยน เจ็ดพัน ได้ไหม
ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่คราวนี้รับจากไอ้ที่ว่าออยออยออยไลท์มันเตือนบางคนเขาเอ้ยมันสะดุดตาแล้ว
ใช่ อืม
ก็ต้องถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยน
อ่าอ่าเพราะ
ครับจะเป็นอย่างนี้
oil light มันตั้งไว้ เจ็ดพัน แล้วก็บวกอีก
ใช่
เจ็ดพันมันไปตั้งเลือกเป็นหมื่นไม่ได้
ครับ ไม่ได้
ครับอืมแต่ถ้าพูดตรงๆผมลากไปหมื่นหนึ่ง
ได้
โดยไม่สน oil light
ก็ก็ก็ได้
oil light ไม่มีผลต่อการ
ถ้าพูดถึง ใช่ครับแต่พอถึงเวลาปุ๊บ
เอ่อ save
มันก็จะ ให้เราเซตใหม่อยู่ดีเวลาถ้าเราเปลี่ยนนะนะเปลี่ยนน้ำมันทุกครั้งมันก็เซตใหม่มันก็จะกลับไปที่เจ็ด
อืม อืม ครับแล้วสิ่ง อุ้ย ครับแล้วสิ่งที่ศูนย์เขาชอบ เปลี่ยนน้ำมันกรองน้ำมันเครื่องทำไมต้องเปลี่ยนครั้งเว้นครั้ง
ครับ
เจ็ดพัน นี้ไม่เปลี่ยน หมื่นสี่พัน นี้เปลี่ยนกรองมันก็ลูกไปกี่บาท
ใช่ครับ
เออทำไมไม่เปลี่ยนทุกครั้งไปเลย
ก็อันนี้ก็
ยิบย่อยเหลือเกินเนี่ยไม่กี่ร้อยเนี่ย
แล้วแล้วแต่ค่าของการตั้งของที่ศูนย์แต่ละศูนย์บางศูนย์เขาก็เปลี่ยนทุกทุกครั้ง
อ่า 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 เหรอเออ
นะ มันก็แล้วแต่ที่ศูนย์
ของอีซูเหมือนกันอีซูผมไม่อ่านนั่งผังอยู่ข้างข้างข้างฝาผนังศูนย์อีซูหมื่นโลนี้ไม่ต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอีกหมื่นโลเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องมาดูกรองมันราคาหลักหืมกระติดหนึ่ง
จะเลือก ครับ ครับ คือ อ่ามันไม่ได้แพงมากหรอกเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาทำไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ยให้เห็นว่าเอ้ยอันนี้ก็จะถูกกว่ากันนะทุกครั้งของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ่า พูดง่ายๆเป็นตัวเลขที่อยากจะให้รู้ว่ามันประหยัด
ประหยัดใช่ครับ
ขับไอ้นี่แล้วประหยัดไม่ต้องเปลี่ยนยิบย่อยแต่ถ้าคนมองตรงนี้คนดูแลรถไม่จำเป็นต้องทำทำผังนั่นก็ได้
ใช่ครับ อ่า ใช่ คือคือน้ำมันเครื่องอะมันก็มีสารชะล้างสิ่งสกปรกอยู่แล้วนะมันก็ต้องชะล้างออกมาผ่านกรองผ่านอะไร
เออเออ ครับ ครับอืม
กรองเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทุกครั้งมันก็ดีกว่าดีกว่าสองครั้งหรือสามครั้งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ทั่วๆไปจะหายากที่ว่า ไม่เปลี่ยน จะเปลี่ยนทุกครั้ง
มันชะล้างด้วยแล้วมันก็หล่อลื่นเหล็ก
ใช่ครับ
ทุกส่วนด้วยแค่สตาร์ทมันที่มันฉีดก็ปิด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 เนี่ยถ้าน้ำมันเครื่องมันไม่ดีหรือหมดสภาพ
ทุกส่วน ฮะ ครับ อืม
มันก็พูดง่ายๆชิ้นส่วนพวกนี้ก็หนีการเขาเรียกอะไรโอเวอร์ฮอลเครื่อง
มีการ ใช่ครับ
นะพี่ปูอีกคำถามหนึ่ง ผมมีความรู้สึกไม่ใช่ความมีความมั่นใจนะน้ำมันเครื่องเนี่ยเมื่อเราใส่ไปวันแรกเนี่ยประสิทธิภาพเต็มร้อย
ครับ
พอใช้ไปพันโลต้องลดลงมาหน่อยนึง
ครับ
ประสิทธิภาพต้องลดลงลดลงลดลงแต่ว่าผู้ผลิตเขาเคลมว่าน้ำมันเครื่องจะใช้ได้ ถึงระดับนี้
ครับ
แต่จริงๆแล้วน้ำมันเครื่องที่อยู่บนยอดตอนเราเติมใหม่ๆมันดีกว่า
ใช่
ใช้ไป สองพัน โล สามพันโลสี่พันโล
คือคือถามว่ามันก็อย่างเงี้ยคือไอ้ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันมันมันดูจากสีน้ำมันเครื่องก่อนว่าสีน้ำมันเครื่องมันก็มีส่วนในการที่ว่าทำการชะล้างนะ
ครับ
ถ้ารถคันไหนที่ว่าน้ำมันเครื่องออกมาดำมากหรือ หรือสีเปลี่ยนเยอะเนี่ยแสดงว่ามันมีการชะล้างที่ค่อนข้างจะดี
ครับผมอืม
นะฮะแต่คราวนี้เกรดของน้ำมันเครื่องที่ใส่เข้าไปก็อยู่ที่คุณภาพของแต่ละยี่ห้อที่ว่าเลือกใส่
อืม ครับครับ
ครับ
ก็ทนได้หมื่นโล
ใช่แต่ additive ที่เขาใส่เข้าไปข้างในเนี่ยส่วนผสมต่างๆที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเท่านั้นเอง
อ่า ครับ อ่าก็ทนได้หมื่นโลทำไมรถแข่งทำไมรถแข่งจบสนามเดียวแค่นั้นนะเปลี่ยนทิ้งเลยอ้าวก็ยังไม่ถึงหมื่นโลนี่อ่ะ
เปลี่ยนเลยใช่ครับ อ่าเพราะว่าการสึกหรอมันเยอะกว่าไงรอบมันจัดกว่าใช่ไหมถามว่าน้ำมันเครื่องรถแข่งเนี่ยเขาก็ต้องใส่เกรดที่สูงกว่าอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับ อ่ะถ้างั้นอีกคำถามหนึ่ง ถ้าฉะนั้นอย่างรีโวของบกเนี่ย สภาพการใช้งานเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจนะพี่ปูถามแล้วแต่การใช้งานของบกใช้งานหนักไอ้ผมก็คิดผมก็ใช้งานไม่หนักนะแต่จริงกับผมขึ้นเขาบ่อย
อ่า ครับ
แล้วก็รถหนักแล้วก็มีการเปลี่ยนเกียร์ลากรอบ
ครับ ครับ
สองพัน รอบไป สามพัน ไป สามพัน กว่า
อ่า
ขึ้นอยู่ความสูงของเขาที่จะเดินทาง
ครับ ใช่
อย่างเงี้ยถือว่าใช้งานหนัก
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงสี่ สาม สี่ สาม สาม สี่ ห้า
อ่า
ลงเขาก็สี่มาสาม สี่มาสามพอสี่มาสามรอบเครื่องสวิงแน่นอนขึ้นไป
ครับ
สามพัน กว่ารอบปื๊ดขึ้นไปประมาณนี้
อ่า ครับ อ่า
ถือว่า
มันมีการเปลี่ยนแปลงไง
ลูกสูบใช้ทำงานหนักทุกอย่างทำงานหนักหมดเลยอ๋อครับครับผมก็เข้าใจละเพราะฉะนั้นจะเทียบกับรถที่
ทำงานหนัก ใช่ครับ
ขับอยู่บ้านๆค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นอย่างนั้นทำงานไม่หนัก
ไม่ได้ เทียบไม่หนักครับ
อ๋อครับอย่างนี้คนเราก็ไม่จำเป็นต้อง
ไม่แต่ไอการ
ไม่ต้องไม่ต้องหมื่นโลก็ได้นี่
การที่ว่าเขาเขาขับเรื่อยๆเนี่ยกลับส่งผลไม่ดีตรงที่ว่าเนื่องจากการเผาไหม้เนี่ยไม่สมบูรณ์
อืม อืม
นะก็เกิดการอุดตันของคราบพวกขมงเขม่า
อืมผมก็เคยได้ยินขับช้าๆรถพัง
มันก็จะ อะไร
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยครับพยายามขับเร็วเพื่อมันมีการระบายที่ดี
อืม
เพราะไม่งั้นคราบขมงเขม่าเนี่ยมันออกไม่ได้มันก็จะไปอุดตาม อี พี อาร์ เป็นก้อนท่อไอดีโอ้โหแบบเต็มเขม่าเต็มไปหมด
อ่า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 
เหนียวแฉะอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ
กับ
อย่างของรถบกเนี่ยที่ว่าสองแสนกว่าโลลื้อออกมา กับไม่มีคราบเขม่าที่ว่าฝังอย่างดี
ไม่มีไม่มีอ่าก็อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่ง
ครับ
flushing ตลอด
ผัดชิ่งด้วยแล้วก็มีการเติมน้ำยงน้ำยาล้างหัวชงหัวฉี่
นะครับใช้ อ่าอ่าอ่าเอาโอเคนะอันนี้ผมก็ความรู้ทุกครั้งก็จะมีความสงสัยนะครับในการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งก็จะมีความรู้เพิ่มเติมทีหนึ่ง
ครับ
นะครับรถยนต์ทุกคันหนีไม่พ้นจะต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องแต่ ถ้ามัน อยู่กับเราไปถึงยี่สิบปีโดยที่ไม่ต้องยกเครื่องมันก็ดีอ่ะ <laughs> มันก็ดีอ่ะนะครับยกเครื่องทีมันก็แพงอ่ะประมาณนั้น อ่ะต่อมานะครับ ทุกครั้งนะครับรถที่บ้านผมก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ คือเราต้องพูดตรงๆว่าสารตัวนี้มันเป็นเซรามิกนะครับที่จะไปเคลือบภายโลหะภายในห้องเครื่องเนี่ยนะครับทุกเช้าน้ำมันเครื่องไปกองข้างล่างจริงอยู่มันสตาร์ทแล้วมันอัดฉีดกันขึ้นมาหล่อเลี้ยงเหล็ก แต่มันก็มีการเสียดสีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหาไอ้กระป๋องนี้แนะนำให้ใช้โดยเฉพาะรถสายจอดทุกท่านนะครับ รถสายจอดก็ยิ่งต้องใช้ใหญ่เอาเป็นว่าถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหานะครับ แนะนำให้ใช้นะครับ Liquid Moly Ceratec นะครับ นี่ครับอ่ะโอเคช่างอังเติม ห้า ดับเบิลยู สามสิบ รถคันนี้นี่ความร้อนสูงนะครับเพราะวาล์วน้ำน่าจะเปิดหนึ่งร้อยห้าองศา ทำให้บุคลิกในการขับ ในมงในเมืองนี่หนึ่งร้อยห้ายืนพื้นหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดเจอแน่นะครับดันเขาเจอมากกว่านี้ ยกเว้นเราเห็นบอกว่าในวงการท้องตลาดมีวาล์วน้ำแต่งแล้ว จริงหรือเปล่ายังไม่ได้ไปตามหานะครับแต่ถ้าวาล์วน้ำเดิมนี่บุคลิก ร้อนสุดๆแต่ Honda มันก็ร้อนอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องพัดลมด้วยนะครับพัดลมนี่ ต้องดูแลให้ดี อ่ะ พัดลมหมายถึงหน้า หลังหม้อน้ำเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูแลให้ดี อ่าตัวนี้ก็ต้องเช็คก่อน เซราเทค มันอยู่ได้ ห้าหมื่น โลนะครับ ห้าหมื่น กิโลมันจะมีสารเคลือบอยู่แต่ถ้าคุณจะเล่น ถัง เปลี่ยนถ่ายหนึ่งครั้ง อันนี้หนึ่งครั้งก็ได้ก็แล้วแต่นะครับหรือจะสามครั้งหนึ่งครั้งก็ได้หรือจะครั้งละรอบก็ได้แล้วแต่งบประมาณในกระเป๋าของท่าน นะครับของผมตอนนี้ก็ครั้งเว้นครั้ง อันนี้ก็ใช้กรองของ บี เอ็ม ซี นะครับ เทอร์โบคันนี้ลูกเล็กนะครับมีความ ละเอียดอ่อนสูง น้ำไปเลี้ยงเทอร์โบ แล้วก็น้ำมันเครื่องไปเลี้ยงเทอร์โบด้วยเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องดีเทอร์โบก็จะไม่พังแต่คันนี้ wastegate พังไปแล้ว <laughs> รอบหนึ่ง คันนี้สรุปมีทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับสายพาน เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ wastegate พังไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว ออกซิเจนเซนเซอร์เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งเส้นนี่ เปลี่ยนตรงนี้หนึ่งเส้น เติมเสร็จเรียบร้อยก็ จัดการนะครับตั้งค่า เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ที่นี่นี่ก็จะเป็นตัวแทน Liqui Moly นะครับ Liqui Moly เกือบ Only เลยนะครับตอนนี้ ที่อยู่นี่คือของพี่ปู ดับเบิลยู พี ไอ พัท ที่นี่นี่ Liqui Moly ล้วนๆเลยนะครับ จากนั้นช่างอังต้องมีการเซตนะครับเซตค่า เพื่อจะเคลียร์ระยะถัดไปอีก เจ็ดพัน กิโลครับเจอกัน ลากได้ถึง หนึ่งหมื่น โล อันนี้สีหลังจากเปลี่ยนก็จะประมาณนี้นะครับใสๆยังไม่ดำ เมื่อกี้นี่มันดำเพราะอะไรครับ ก็ใช้งาน
ใช่ครับ
ไม่
ใช่ครับเราใช้งานมันก็ค่อยๆเสื่อมสภาพไป
ต่อมา City Turbo หนึ่งจุดศูนย์ เป็นรถเบนซิน ปกติจะเห็นแต่บก.บำรุงแต่ รถดีเซล อันนี้เราเรียกว่าอะไรพี่ปู
อันนี้ inject cleaner นะ จะเกี่ยวกับเรื่องล้างหัวฉีดนะครับ
หัวฉีด เบนซินมันก็สะอาดกว่าดีเซลอยู่แล้วทำไมต้องล้างด้วยนะครับ
ครับ คือมันถามว่ามันก็ต้องมีคราบสกปรก
ครับ
คราบแห้งก็ต้องมีบ้าง
อืม ครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็นวาล์ว clean เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเอ่อมันจะฉีดเข้าไปแล้วก็ไปกระเทาะไอ้ไอ้ไอ้คราบแข็งๆเนี่ยพวกตะกรันเนี่ยที่ติดอยู่
บ่ ตามบ่าวาล์ว
ตามบ่าวงวาวา
ไอ้ที่มันอยู่กลมๆนี้ใช่ไหมถ้ามันปิดไม่สนิทเกิดอะไรขึ้นฮะ
ใช่ครับ มันก็กำลังอัดทุกอย่าง
ครับ อืม
หรือว่าบางคนเขาอาจจะเรียกว่ามันรั่ว
ครับผม
ครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไป
อ่าโอเคเราเติมคู่นี้เข้าไปนะครับสำหรับรถสายเบนซิน
ครับ
ทุกกี่พันกิโลครับ
คือถ้าเอาถ้าถ้าลูกค้าเคยเติมมาแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ผมจะให้ทุกรอบของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ่าประมาณ เจ็ดพัน โลถึงหมื่นโล
เจ็ดพันถึงหมื่นโลแต่ถ้าถามว่าตามสเปคเขาทุกห้าพันกิโล
ครับผม ครับผม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเบนซินก็อย่าลืมนะครับโดยเฉพาะรถ Raptor ใช่ไหม Raptor วี
ครับ
หก เบนซินก็เติมได้
ครับ
เบนซ์ บี เอ็ม
ครับ
เบนซินอ่าอย่าลืมนะฮะตอนนี้
เบนซิน
อ่ะเติมไปสองกระป๋องโอ้โหแรงเลยพี่บูยังเลย <laughs> ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยนะครับอ่าสองกระป๋องนี้เราต้องเติมนะครับ ก็เรียกว่าเสร็จสิ้นแล้วครับบำรุงรถยนต์ให้กับลูกสาวนะครับคันนี้เป็นรถของลูกสาวนะครับให้ลูกสาวใช้งานก็ต้องดูแลกันนะครับในเรื่องของการบำรุงนะ อ่ะโน่นนี่นั่นน้ำมันเครื่องก็อย่าให้ขาดนะครับเรื่องหัวชงหัวฉีดหรือการหนีเครื่องนะครับวันนี้เขายังใช้คันนี้อยู่เป็น step เริ่มต้นของชีวิตของเขาในการเรียนมหาวิทยาลัยนะครับโตขึ้นจะเป็นอะไรต่อจะเป็นรถคันไหนต่อก็ค่อยว่ากันคันนี้ถ้ามันยังใช้งานได้ดี เหมือนเดิมผมที่บ้านเก็บไม่ได้ขายก็แบ่งๆทยอยทยอยกันใช้ไปวัดคันหนึ่งไปตลาดคันหนึ่งบิ๊กซีคันหนึ่งโลตัสคันหนึ่งโอ้โห อะไรชีวิตจะประมาณนี้เปล่าหรอกขายแล้วมันไม่ได้ราคาก็เก็บไว้นะครับ